อัปเดตล่าสุดนะคะ ช่วยเหลือกลุ่มแรงงานกลุ่มลูกจ้าง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้สูงสุด เก้าร้อย บาท จะได้อย่างไรต้องทำอย่างไรบ้าง สรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดเหมือนเช่นเคยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะคะ เรื่องราวนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของมนุษย์เงินเดือนนะคะ ลูกจ้างซึ่งทางรัฐออกมาให้ความช่วยเหลือ สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ สูงสุด เก้าร้อย บาท จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สรุปมาให้ทุกคนได้ฟังก่อนไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะล่าสุดนะคะทางครม.เนี่ยได้อนุมัติช่วยเหลือนะคะเป็นระยะเวลา สาม เดือนสำหรับกลุ่มลูกจ้างกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะคะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยนะคะเริ่มแล้วด้วยนะคะเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองกลุ่มด้วยกันนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะนายอนุชาบุรพชัยศรีนะคะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะก็ได้ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้แถลงไว้นะคะว่าทางครม.นะคะมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมปรับลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะสำหรับงวดเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยลดอัตราเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและก็ลูกจ้างผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะคะโดยให้นายจ้างและผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายอัตราเงินสมทบนะคะร้อยละสามนะคะจากเดิมร้อยละห้านะคะลดเหลือร้อยละสามเท่านั้นนะคะ ซึ่งสูงสุดเนี่ยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะจะจ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะได้รับส่วนลดต่อเดือนสูงสุด สามร้อย บาทเลยนะคะสามเดือนก็ลดไป เก้าร้อย บาทนะคะนับว่าเป็นเงินไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะให้ปรับลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะจากเดิมในอัตราเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะเพื่อบรรเทาภาระนายจ้างและก็ผู้ประกันตนให้เหมาะสมนะคะแล้วก็สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและก็ค่าครองชีพด้วยนะคะ ก็เป็นมาตรการเป็นโครงการดีๆนะคะช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตนนะคะได้รับส่วนลดตรงนี้ไปนะคะก็สามารถเอาเงินส่วนต่างนะคะไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นะคะใครอยู่ในกลุ่มนี้บ้างนะคะอยากได้สิทธิ์อะไรเพิ่มหรืออยากรู้ข้อมูลอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะเกดมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะฝากกดถูกใจนะคะกดหัวใจเพื่อเปิดรับการมองเห็นนะคะแล้วก็จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมานะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดค่ะช่องของเรานะคะแชร์ข่าวจริงแน่นอนนะคะ คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ